เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจในแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองสำหรับคนที่โพสต์คลิปวิดีโอแล้วไม่มียอดไลค์เลยนะครับยอดถูกใจน้อยก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลยนะ อ่ะส่วนในการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะ อ่ะส่วนการนะครับก็มาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามากันได้นะ อ่ะพอคลิกเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลย จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม Test นะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองนะ อ่ะสำหรับหน้านี้เขาจะเรานะครับลงชื่อเข้าใช้นะคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้กันเลยนะครับ วิธีการสมัครสมา วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆกันเลยก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับชื่อจริงและก็นามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆไปเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กวิธีใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกด้านล่างตรงนี้ก็ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครนะครับใช้งานที่ Google ก็สามารถสมัครใช้งานที่ Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ก็ไปได้เลยนะ โดยการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาดูการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ก็ไปได้เลยนะส่วนคนที่สมัครนะครับใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลย เอาล่ะเป็นการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม T เรียบร้อยแล้วนะนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะจะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมกันไปได้เลยนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองก็เลือกไปที่ TikTok ตัวนี้เลยนะ แต่ด้านบนหมวดตัวนี้จะมีหลายหมวดให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายหมวดกันเลยนะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดติดตามเพิ่มยอดวิวก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้ผมจะเลือกใช้นะครับหมวดหมู่นะครับเพิ่มยอดไลค์นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่บริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะเพราะเขารวบรวมบริการที่รวดเร็วไว้ให้กับเราแล้วนะ อ่ะส่วนตรงช่องบริการตรงนี้ก็จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะเลือกใช้เพิ่มยอดไลค์นี่ก็เลือกมาที่เพิ่มไลค์ตรงนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลย อาจจะจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันนะจะเป็นคำอธิบายหรือมีสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะอาจากนั้นเป็นการวางลิงก์ก็คือไปลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok มาเลยนะก็ไป copy ลิงก์คลิปอ่า TikTok มาเลยนะครับ จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่การเพิ่มเข้าไปได้เลยตัวนี้การสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปเลย เอาละครับเป็นการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลยว่าเรา ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วทำให้ขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้เลยก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ อ่ะสัปดาห์นี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อจะมีนะครับรหัสแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นั่นเองนะ อ่ะในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการอยู่ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ อ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูนะครับการเติมเงินนะก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินแนบซิปนะครับอั่งเปา Wallet นะแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ ชิวเพย์ก็จะมีหลายช่องทางให้กับเราได้เลือกใช้กันเลย จะมีTrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมกันด้วย แล้วตู้เติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้ หรือว่าจะเป็นคริปโตตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้พวกบิตคอยน์นะครับยูดอลลาร์สามารถใช้กันได้ด้วย ส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการครับก็อยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะ ส่วนด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราทำการเติมเงินเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่ เอาละครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูนะบริการนะจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอกันตรงนี้ได้เลย หรือจะบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไว้แล้วนะก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะสำหรับคนที่ต้องการที่แนะนำเพื่อนใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามา copy link ตรงนี้ไป แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะได้แชร์ได้แชร์งานไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะอ่าส่วนตรงนี้ยังมีรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลย อ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูนับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นี่เองนะก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามานะครับติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็คลิกเข้าไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะฮะก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลย จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางแอดไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากันนะผมจะเปิดขึ้นมาดูกันแล้วนะตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราเพิ่มมาหรือยังตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่ สี่สิบหก ก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ในการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะฮะ อ่ะก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการหรือว่ากำลังประมวลผลให้กับเราอยู่นั่นเองนะกดจะรอสักครู่เพราะเว็บไซต์จะดำเนินการให้เราตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับจะสิบนาทีสิบห้านาทีก็อดใจรอสักครู่นะครับอ่ะตอนนี้ผมจะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเปิดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดไลค์หรือยอดถูกใจเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ เอาละครับก็กลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดไลค์ของทำการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสิบหกจนครบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะก็จากเมื่อกี้ก็อยู่ที่สี่สิบหกก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมได้ทำการวางลิงก์ไว้ข้างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับอ่ะส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ